ได้ค่ะ
ได้ไหม
โอเค
รายการ Club Friday Show นักแสดงยอดเยี่ยม
วันพิฆเนศวรนะคะสำหรับพี่ฉอดเองก็คือรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยม จากรายการ Club Friday Show นะคะ ก็ ถามว่ารู้สึกยังไงก็ต้องบอกว่าดีใจเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เวลาที่เราทำงานไปด้วยความตั้งใจแล้วมีคนมองเห็นคุณค่าของงานที่เราทำก็คงต้องเป็นเรื่องยินดี แล้วก็มีกำลังใจในการที่จะตั้งใจทำงานให้ดียิ่งขึ้นต่อๆไปค่ะ
ค่ะ ของลูกหมีซอนญ่าก็เป็นรางวัลแรกเลยค่ะ ที่ชื่อรางวัลว่านักแสดงนำซีรีส์ยู
ซีรีส์ยูริ
ซีรีส์ยูริยอดเยี่ยมค่ะ ก็เป็นรางวัลแรกที่พวกเราสองคนได้เลยค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้มารับด้วยตัวเองค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ มีชื่อเข้าชิงก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ ก็ได้รางวัลด้วยก็รู้สึก มีกำลังใจในการทำงานต่อไปให้ดีๆยิ่งๆขึ้นไปเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้ยอดวิวของ
อ๋อ Harmony Secret
ใกล้จะ6 ล้านแล้วไม่ทราบว่า มีคอนเทนต์อะไรเสิร์ฟแฟนๆไหมคะ
อ่ะ
เร็วๆนี้ใช่ไหมคะจะ6 ล้านแล้ว
ที่เคยพูดกันไว้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือแฟนๆ น่าจะ ตั้งตารอหมีกับซอนญ่าไปขี่ช้าง สวนสัตว์
ไปสวนสัตว์ค่ะ
ตอนนั้นไม่ได้ คือตอนนั้นเอาตรงๆ คือหมีกับซอนญ่าคิดว่าใน 5 million อ่ะ คือมันแบบเหนือความคาดหมายไปมากๆ
ใช่ค่ะ
ก็เลยไม่คิดว่าจะทำได้ถึงไวขนาดนี้ ก็คงอาจจะต้องทำให้แล้วล่ะเร็วๆนี้ อาจจะต้องหาเวลาว่างร่วมกันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปสวนสัตว์กันสักหน่อย <chuckles>
มี plan อยู่ค่ะมี plan อยู่ค่ะ
แล้วได้ไปทัวร์ fan meet ต่างประเทศมา
แฟน meet มีค่ะมีต่อเนื่องเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างไปต่างประเทศ
ก็สนุกมากเลยค่ะมีเราไปหลายเมืองมากๆค่ะก็รู้สึกว่าแต่ละเมืองก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปค่ะก็รู้สึกว่าอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างเราก็ได้เรียนรู้เยอะมากเลยค่ะเจอคนเยอะแยะมากมายสนุกมากค่ะ
แล้วที่ไหนหวานสุดคะ
<chuckles>
ที่ไหนหวานสุดให้ <chuckles> เป็นเราหรือว่าเป็นแฟนๆคะ อันนี้ต้อง
เอาความรู้สึกเรา
เอาความรู้สึกเรา
หวานทุกที่
หวานทุกที่
ทุกที่ ทุกที่เพราะมันอยู่ที่พวกหนูสองคนว่า จะให้หวานแบบไหนมากกว่าค่ะ
งั้นถาม ความคืบหน้าของซีรีส์น้องๆความคืบหน้าของ
อะไรนะครับ
คือหน้าซีรีส์น้องๆ
ก็กำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำเร็วๆนี้แล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาบทแล้วก็เตรียม production กันนะครับ ก็ เร็วๆนี้แหละ <laughs> เร็วมากด้วย
ค่ะ
เร็ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่สุด
ก็คือ Harmony Secret นะคะ Deluxe ฉบับเล่นเล่ก็จะเป็นงานต่อไปของลูกหมีกับซอนญ่าซึ่งตอนนี้กำลังทำงานกันอยู่อย่างที่พี่เอสบอกอะค่ะแล้วก็ ก็มีความตั้งใจในการที่จะอยากจะทำงานให้มัน สนุกขึ้นดีขึ้นตอบโจทย์แฟนคลับทั้งหลายให้มากขึ้นเป็นการขอบคุณ นะคะ ขอบคุณที่ทุกคนรักลูกหมีซอนญ่าแล้วก็ติดตามงานของพวกเรา Change 2561 เราก็เลยอยากจะตั้งใจทำHarmony Secret หรือ Deluxe ฉบับเล่นเล่ให้เป็นเหมือนเป็นของขวัญเนาะ
เรียกว่าตอบแทนแบบว่าความรักที่แบบมอบให้กับ LMSY มากกว่าครับเพราะว่าจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าเกิดขึ้นแบบว่า ในพริบตา <laughs> ในพริบตาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอมีคนแบบว่าสนับสนุนพวกเราขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่ลงตัวแล้วก็เหมาะกับทั้งลูกหมีและก็ซอนญ่ามากๆก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นอีกเรื่องนึงที่ถูกใจ
ได้ดูกันเร็วๆนี้ค่ะ
มีอะไรพิเศษมากกว่าเดิมไหมคะ อะไร มีอะไรพิเศษมากกว่าแบบ
มีอะไรพิเศษมากกว่าเดิมไหม
พีมากขึ้นกว่าเดิมไหมหรือว่ายังไง
พี่ก็ไม่
พิเศษทุกอย่าง
เดี๋ยวรอพี่แถลงข่าวก่อนนะคะ <laughs> ก็จริงๆถามว่ามีอะไรพิเศษมากกว่าเดิมไหมจริงๆก็คงต้องบอกว่า ทุกๆการทำงานเราได้เรียนรู้นะครับว่าอะไรที่แบบว่ากลุ่มคนดูชอบหรือไม่ชอบก็เราคิดว่าเราก็คงจะเสิร์ฟเต็มที่ใน Harmony Secret นะครับแล้วก็ ไม่แน่เหมือนกันเนาะเดี๋ยว พูดไปเดี๋ยวเนาะมันก็มีบางซีนที่เขาก็เคยอยากเห็นในเรื่องก่อนแล้วเขาไม่ได้เห็น
อา อาใช่
อาจจะกลับมาหรือเปล่าไม่รู้
ต้องรอดูค่ะ
<laughs> ครับ
โอเคนอกจากคุณลูกที่สองสวยสองคนแล้วคุณแม่ค่ะ คุณแม่ก็ได้รับรางวัล
คุณแม่ก็ได้รางวัลค่ะรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมค่ะ
ใช่ค่ะขอแสดงความยินดีค่ะพี่ฉอดคุณพ่อพี่ฉอด
ก็คือรายการ Club Friday Show นะคะ เป็นรายการที่เราตั้งใจให้คนดูได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของคนดัง เวลาที่คนดังมีปัญหาความรักปัญหาชีวิตอะ เชื่อไหมมันยากกว่าคนธรรมดาเยอะเลย แล้ว สังคมวันนี้ก็มักจะตัดสินกันง่ายๆ จากบางทีการที่แบบเราอาจจะคิดไปเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยจะเป็นที่นั่งเป็นเก้าอี้ที่เปิดโอกาสให้คนได้มาพูดถึง คือบางทีมันไม่ได้หมายความว่า เรื่องมันจะถูกผิดดีเลวเนาะมาแล้วแต่ว่ามุมใครคิดแบบไหน เราก็เลยอยากเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาแบบพูดถึงในส่วนของเขา ก็ไม่ได้เป็นรายการที่ตั้งใจที่จะมาแบบขุดคุย หรือจะเป็นรายการที่มาตีแผ่แฉโพยอะไรอะนะคะ ก็แค่อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ วิธีคิดจากชีวิตของคนดังกัน เพราะว่าในทุกๆความรัก เวลาที่มันเกิดขึ้นหรือเวลาที่มันมีปัญหาหรือเวลาที่มันจบลงไป ทุกความรักมันมีบทเรียนหมดเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามกัน ช่องวัน 31 ค่ะ ทุกวันเสาร์ 11 โมงนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่อ้อยพี่อั๋นพิธีกรร่วมที่วันนี้ไม่ได้มาด้วยกับทีมงานด้วยค่ะ
ดีมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ